Ultraman fighting evolution rebirth ตอนที่ 4 ครับผม เอาว่ะ รอบนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะทุกคน รอบนี้เป็นมนุษย์ต่างดาว ทีก้าด้วยฮะทุกคน combo ทีก้ามัน combo ไงนะ
奴はキリエル人の戦士キリエロイドだ。
สารภาพตามตรงว่ายังไม่เคยเล่นทีก้าในเกมนี้เลย
素早さに限っては全て互角。強敵だぞ。
<laughs> แล้วมันเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันขึ้น combo ให้เราก็กด ตามนั้นแหละ อู้ อะไรจะทำอะไรครับ เฮ้ยสับงี้เหรอเมื่อกี้โอเคเฮ้ยถ้าจะไม่ผิดเหมือนช่องต่างประเทศเขา จะสอนว่าให้กดสับแบบเมื่อกี้ มันวิ่งเข้าไปแล้วก็สับใช่ปะ อ๋อโอเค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 อุ้ยอุ้ย แต่ต้องสับให้โดน สับให้โดน โอ้ย จับ ต่อยโอเค เฮ้ย ขัดขืนเหรอเองอ่ะอุ้ย โอ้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 ใจเย็นใจเย็นพี่ โอเค ฮุกหมัด ฮุกหมัด เอาใหม่เอาใหม่ ฮุกหมัด ฮุกใส่เข่าก็ได้ เฮ้ยขัดขืนอีกแล้วอุ้ย กระโดดทีบชาร์จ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  สับลง เตะสวนโอเค อันนี้อะไรเปลี่ยนร่าง Sky Type โอเค Sky Type แล้วก็ โอ้ โอ้เจ็บ จุกแล้วผม พลิกคว่ำ โอ้ย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดสวยนะเนี่ย โอเคนั่นแหละนั่นแหละ โอ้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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรออุ้ยอุ้ยไอ้นี่ โอ้ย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  เฮ้ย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 อุ้ยเกินไปแล้วมึงเกินไปแล้ว ไอ้นี่มันเกินไปแล้วอะ สับลง มานี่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  จับ พลิกโอเคสวย หุยเจ็บนะเนี่ยเมื่อกี้ ใช่ไหมโหดเลยอะ เพราะมันต่อ combo ได้คือมันต่อยปุ๊บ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 รัวๆเหมือนเมื่อกี้เลยอะ ตัวอะไรวะเนี่ย
隊長、キリエロイドが姿を消したのはこの辺りだと思われます。しかしまさか地下にこんな巨大な洞窟があったなんて。
キリエル人がどこから現れるのか常々疑問だったが、ここが本拠地なのかもしれんな。
เหมือนเราจะอยู่ในถ้ำนะ ว้าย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 โกโมล่า
奥に何か。
อุ้ยเฮ้ยน้อง
どうした？
อ๋อจากตอนที่สอง จากตอนที่สองนี่เอง อ๋อมันหลบอยู่นี่นี่เองไอ้หนู
いかん、騒ぐな。目を覚ますぞ。
หลับอยู่ซะด้วยอุ้ยตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว อ่าฮะ เปลี่ยนร่างก่อนเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีเป็น power type เตะเข้าไปอุ้ยโอ้ย ร่างนี้แรงไง เฮ้ยโหดเอาเรื่องนะ เตะโอเค ใส่เข่าทีหนึ่ง เตะสวน เตะสุดอีก ฮุกเข่า จับ อ๋อทุ่มหัวลง โอเคสวย เฮ้ยเท่อะเท่ เปลี่ยนเป็นสกายไทแล้วก็เตะต่อยแบบปกติก็ได้ ฮุกหมัดเข้า ว้าว เหมือนน้องจะไม่สู้คนนะรู้สึกงั้นเลยอะ อะไรไม่มีหางแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ไงหนู หนูลืมไปเหรอว่าหนูโดนดึงหางเมื่อตอนที่สองอ่ะ เตะโอเค
ティガはゴモラにとどめを刺さずに逃がすみたいです。
เหมือนมันจะหนีไปนะ
寝ているところを起こされてゴモラも災難だったな。
แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ฆ่าน้องเฮ้ย
一体何が。
キリエロイドの仕業だ。気をつけろ、戻ってくるぞ。
เฮ้ย ไม่นะ โกโมรา
ひどいことしやがって。
อุ้ย
キリエロイドの姿がさっきと違う。
อ๋อไอ้นี่นี่เอง
なるほど、
นี่แกอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยเหรอ
蹴り技を強化したパワーアップタイプということか。
แกอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเลยสินะ
となるとティガが危ない。
โอเค นี่แกทำกับโกโมราขนาดนี้เลยเหรอ อภัยให้ไม่ได้ ถึงแม้โกโมรามันก็จะแอบต่อยเราอยู่เมื่อกี้ และประเด็นคือเลือดเรามันไม่รีขึ้นด้วยนะ ต้องระวังละโอเคใช้ร่าง power สู้นี่แหละ อะไรเอฟเฟกต์ที่เท้าเนี่ย โอเคสวยแบบนี้ก็ได้แหละ ฮุกหมัดเข้า โว้โว้โว้ยเจ็บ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  ทุ่มลง โอเค โอ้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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอยากลองกระโดดสับดูอ่ะผมจะลอง combo ดูนะทุกคน โอ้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 ย สับสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้แล้วเกือบได้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว โอ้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  โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย แม่งต่ออย่างนี้เลยเหรอ งั้นไม่ combo แล้วก็ได้ไม่ combo แล้ว จะเล่นกับแกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยลำแสงไฮไลท์ของเราทุกคน เราจะไม่เปลี่ยนร่าง ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเรา ใช้ลำแสงของเราเองเนี่ย มันจะแรงแค่ไหน จับทุ่มลง อะไรจะทำอะไร หลบได้หมดหลบได้หมดครับหลบได้ สับลง เอออย่างน้อยก็สวยอยู่ อย่างน้อยก็สวยอยู่ มาแล้วครับผม โอ้ เฮ้ยอลังการงานสร้างมาก ย่า โอ้ เฮ้ย ปรบมือฮะ เวอร์เกิน พลังโคตรเวอร์เลยอ่ะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดได้แค่ rank D <laughs> ไม่เคยเล่นทีก้ามาก่อนนะนี่ครั้งแรกที่เล่นทีก้าเนี่ยทุกคนเฮ้ยแต่มันก็เก่งนะทีก้าเนี่ย ขอระบายเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังหน่อย คือ เพลง ประกอบซีรีส์ Ultraman Tiga ที่ระหว่างเล่นไปด้วยมันมีเพลงคอด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะติดลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับผมซึ่งผมก็แอบเป็นกังวลอยู่ว่าคลิปนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะอะไรเอ่ยรู้ไหมเพราะว่า Ultraman Fighting Evolution ภาค 3 ที่ผมเล่นเป็น Ultraman Tiga ไปในช่วง End Credit ท้ายคลิปเนี่ยมันมีเพลงนี้ขึ้นมา นั่นแหละมันติดลิขสิทธิ์ช่วงนั้นผมเลยจำเป็นต้องตัดตอนที่ผมพูดปิดคลิปออกไปนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปนั้นติดลิขสิทธิ์ก็หวังว่าคลิปนี้มันจะไม่ติดนะครับ ขอร้องนะครับพี่ยู อย่าให้ผมติดเถอะครับผม โอเค เหมือนเดิม ใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายและเจอกัน